เมื่ออยู่กับอุเบกขาและตามดูต่อไปจะเห็นว่า จากอุเบกขาอยู่ไม่นานก็จะมีการเคลื่อนของจิตไปรับรู้หรือปรุงแต่งต่อพอสติรู้ทัน ดึงกลับมาลมหายใจบางครั้งมันเหมือนเริ่มต้นใหม่ ปฏิบัติอย่างนี้ถูกต้องหรือไม่ครับ
ก็ถูกแล้วนะ ไม่เป็นไร พยายามอยู่กับลมหายใจแล้วเห็นการเกิดดับนะทำซ้ำๆอย่างนี้แหละ
ถัดไปจากภัคพงศ์ดินแดงกรุงเทพนะครับ จิตรู้จิต อันนี้คืออย่างไร มีได้หรือไม่ มีเป็นปกติหรือไม่ ถ้ามีแล้วจะเป็นอย่างไร วิญญาณขันธ์ไปรับรู้วิญญาณขันธ์ได้หรือไม่ครับ
ก็วิญญาณขันธ์ที่มาตั้งอยู่ ที่หนึ่งก็ไปรู้ว่า วิญญาณขันธ์เมื่อสักครู่เนี่ยดับไปแล้ว นะ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้แหละ แต่ในตอนแรกๆก็เป็นอย่างนี้แต่เมื่อทำไปจนเห็นว่าวิญญาณขันธ์ไม่ใช่ ตัวเราของเราเนี่ยจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าจะต้องมีอีกสิ่งหนึ่งที่มารู้วิญญาณขันธ์ แต่ในแรกๆเนี่ยจะเป็นการที่วิญญาณดูวิญญาณไปเรื่อยๆเพราะคนที่เกิดดับคนที่มาไปเนี่ยก็คือวิญญาณนั่นเอง มันจะเข้าใจอย่างนี้ก่อน เพราะเรากับวิญญาณจะเป็นตัวเดียวกันเกิดดับไปพร้อมกัน จนกระทั่งต้องมาเห็นการเกิดการดับซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆจนถึงเข้าใจว่าอ๋อวิญญาณเนี่ยไม่ใช่ตัวตนจริง เกิดขึ้นแล้วก็แตกสลาย ซึ่งปกติปุถุชนทั่วไปจะเห็นตรงนี้ยากมาก ตถาคตจึงบอกว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในธรรมไม่มีทางรู้เลยว่าจิตเกิดดับไปตลอด เพราะมันเกิดดับเร็วมาก ความเร็วในการเกิดดับของจิตเนี่ยยาก ยากจะหาอุปมาด้วยซ้ำนะ มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก จึงทำให้บุคคลเมื่อไม่ได้มาทำสมาธิเจริญปัญญาไม่มีทางที่จะเห็นตรงนี้ ก็จึงหลงว่าจิตเป็นเราไปตลอดกาลยาวนาน นะ ตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่เราต้อง เข้าไปทำซ้ำบ่อยๆ เพราะการที่เราไม่รู้เรื่องนี้แหละเราจึงเกิดตาย เกิดแก่เจ็บตายมาในสังสารวัฏเนี่ยนับภพนับชาติไม่ถ้วนอยู่อย่างนี้ นะ จนกว่าจะเห็นว่าวิญญาณเนี่ยเป็นอนิจจัง เป็นทุกขังมีการดับสลาย และเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนจริงไม่ใช่ตัวเราของเรานะ
ขอโอกาสถามครับพระอาจารย์ครับ
จากไหนเนาะ
จากศาลาไม้ชั้นล่างครับ
เชิญ
ผ้าขาวหายนะครับ อยากจะถามว่าเคยสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอนันตริยกรรมมา เยอะแล้วครับ ได้ข้อมูลมามากพอว่าทำแล้วเนี่ยไม่สามารถบรรลุโสดาบันได้ ทีนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าเป็นอัตตวินิบากกรรมล่ะครับ ในลักษณะของการฆ่าตัวตาย แบบนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่โทษทันร้ายแรงแค่ไหนครับ
ก็เหมือนกับฆ่ามนุษย์คนหนึ่งอะนะ ว่าระดับของการฆ่าเนี่ยอย่างเช่นโทษของพระเนี่ย ถ้าฆ่าสัตว์ทั่วไปก็ปรับอาบัติปาจิตตี เป็นอาบัติที่ปลงได้ด้วยวาจา แต่ถ้าฆ่ามนุษย์ก็ปรับอาบัติปาราชิกขาดจากความเป็นพระ
อ๋อ
น้ำหนักของผู้รับการกระทำก็มีผล นะ ถ้าเป็นสัตว์ก็ยังมองว่าเป็นเล็กน้อย
ครับ
ถ้าเป็นมนุษย์นะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เพราะจิตของมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะบรรลุธรรมได้
ครับ
นะ และพระเจ้าก็ตรัสว่ากายเนี่ยไม่ใช่ของเธอทั้งหลายและทั้งไม่ใช่ของบุคคลเราอื่น กรรมเก่าคือการนี้อันบุคคลพึงเห็นว่าเป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งขึ้น ดังนั้นเราจะบอกว่านี่มันเป็นของฉันและฉันจะฆ่าก็ไม่ใช่
ครับ อ๋อแล้วมีคำถามต่อครับว่าการที่คนจะไปสู่เส้นทางการฆ่าตัวตายเนี่ยจะเกิดจิตที่ฟุ้งซ่านมากแล้วก็มีปัญหาว่า ไม่สามารถ จัดการจิตตัวเองได้ครับ ทีนี้ฟังปฐมธรรมมาครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะดับความฟุ้งซ่าน ให้ระงับไว้เนี่ยครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่ จำได้คร่าวๆนะครับว่าเกี่ยวกับการดับไฟหรือการก่อให้ไฟติดสักอย่างหนึ่งนะครับเลยอยากจะถามพระอาจารย์ว่าวิธีใดที่จะดับความฟุ้งซ่านงุ่นง่านในจิตที่จะทำให้เกิดอัตตวินิบากกรรมได้ครับ
จะมีสูตรที่พระเจ้าบอกคนพวกฆ่าตัวตายเนี่ยจะมีจิต ที่เป็นลักษณะของพยาบาท นะ โดยปกติจะเป็นอย่างนั้น แต่พระองค์ก็ไม่ได้สรุปทั้งหมด นะเพราะว่า อย่างกลุ่มภิกษุที่ฆ่าตัวตายเนี่ย นะ ก็ไม่ได้ ทรงพยากรณ์ไว้ว่าจะเป็นอะไรหรือไม่นะ ซึ่ง เป็นได้ที่มีทั้งไปดีไปไม่ดีแต่พระองค์จะไม่พยากรณ์ เดี๋ยวมันจะเป็นตัวอย่างที่คนจะไปทำตาม ถามว่าพระอรหันต์ที่ฆ่าตัวตายไหมมี นะ แต่ผู้เจ้าต้องการให้เป็นอย่างนั้นไหมไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้น เป็นสิ่งไม่ควรกระทำใช่ไหมไม่ควรกระทำนะ ไม่เกิดประโยชน์เหมือนกับภิกษุที่ฆ่าตัวตายเป็นจำนวนมาก หลังจากพิจารณาอสุภะ แล้วก็เกิดความ อิจฉาลาใจในร่างกายของตน พระศาสดาออกจากที่วิเวกหลีกเล่นมาก็ เห็นภิกษุบางตาไปก็ถามพระอานนท์ว่า ภิกษุไปไหนกันหมดพระอานนท์บอกว่าฆ่าตัวตายบ้างจ้างให้คนอื่นมาฆ่าบ้าง เอาบาตรจีวรไปแลกนะแล้วก็เอาช่วยฆ่าตัวเองหน่อย พระองค์ก็เลยให้สั่งประชุมสงฆ์แล้วก็ บัญญัติเรื่องการห้ามฆ่าตัวตายขึ้น นะ
ครับ
แล้วก็บัญญัติเรื่องอานาปานสติขึ้นมานะเพื่อเป็นอารมณ์การภาวนาที่เป็นกลางๆนะ ดังนั้นในเรื่องการฆ่าตัวตายก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควรกระทำนะเราควรจะได้ อริยบุคคลเสียก่อน นะ นั้นชีวิตนี้ยังมีประโยชน์อีกเยอะนะ
มีอีกเยอะครับแสดงว่าอานาปานสติเนี่ยถ้าเกิดว่าหมั่นเจริญทำให้มากแล้วเนี่ยครับสามารถที่จะดับพยาบาทโทสะได้
ได้ วิธี อานาปานสติเนี่ยจะละอกุศลได้ทุกชนิด ส่วนวิธีในการลดความฟุ้งซ่าน นะ พระตถาคตจะใช้ในเรื่องของการทำสมาธิ ในเรื่องของโพชฌงค์ที่แก้จิตหดหู่แก้จิตฟุ้งซ่าน ถ้าจิตหดหู่เนี่ยให้ใช้ธรรมวิจยะ ถ้าจิตฟุ้งซ่านให้ใช้การทำสมาธิ นะ ส่วนพยาบาทเนี่ยละด้วยการเจริญเมตตานะ หรือเจริญอานาปานสติก็ได้ นะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือสติเนี่ยใช้แก้ได้ทุกเรื่อง นะ
ครับอย่างนี้ในหัวข้อนี้ขออีกสัก2คำถามนะครับพระอาจารย์ครับเกี่ยวกับเรื่องว่าถ้าโทสะใช้เมตตาแล้วเนี่ยครับ อย่าง หลายๆคนอาจจะยังมีปัญหาในเรื่องของราคะจริตครับ ว่าเคยได้ยินมาว่าต้องใช้ การ พิจารณาอสุภะ ว่าเนื้อหนังเอ็นกระดูกเป็นของเน่าเปื่อย แบบนี้ครับการทำที่เราทำสมาธิดูอานาปานสติแล้วเรารู้ว่าณขณะนั้นเนี่ยจิตเรามีราคะแรงมาก เราแทรกการทำอสุภะมาเป็นระยะหรือว่าทำไปเป็นช่วงๆเพื่อที่ดับราคะครับพระอาจารย์
ใช้ได้อยู่ นะเป็นมรรควิธีที่พระศาสดาสอนอยู่ นะ แต่ตัวกามราคะจริงๆคืออะไรนะพระองค์บอกว่า กามคือความกำหนัดไปตามอำนาจความตรีตรึก
ครับ
กำหนัดคือความพอใจไปตามอำนาจของความคิด เราคิดขึ้นมาแล้วเราพอใจในความคิดนี่แหละเรียกว่ากาม พระองค์บอกว่าอารมณ์อันวิจิตรทั้งหลายนั้นหาใช่กามไม่แต่ความกำหนัดไปตามอำนาจความตรีตรึกนั่นแหละคือกามของคนเรา อารมณ์อันวิจิตรในโลกก็มีอยู่ตามประสาของมันเท่านั้นบุคคลผู้มีปัญญา จึงนำออกเสียซึ่งฉันทะคือความพอใจเนี่ยในอารมณ์อันวิจิตรเหล่านั้น ตถาคตให้ดึงความพอใจ ออกจากอารมณ์อันวิจิตร นะ
ครับ
อารมณ์อันสวยงามเป็นที่น่ารักน่าปรารถนาน่าพอใจอย่างนี้ นะอันนั้นคือวิธีแก้ นะ
ครับ
ถ้าเราแก้ง่ายๆก็คือละความเพลินไปเลย ในการคิดปรุงแต่งถ้าจิตหยุดปรุงแต่งปุ๊บเนี่ยกามราคะเกิดขึ้นไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
เพราะมันอาศัยการปรุงแต่งขึ้นมานะ
ครับแบบนี้ก็คือแสดงว่าอานาปานสติกายคตา
กายคตาสติ
กายคตาสติเนี่ยเป็น
แก้ได้หมด
เสาหลักแก้ได้หมดคือที่เคยไปฟังมาจากข้างนอกว่าถ้าเกิดเป็นราคะใช้สูตรนี้เลยเป็นโทสะใช้สูตรนี้เป็นโมหะใช้สูตรนี้คือไม่ต้องสนเป็น
ใช่ อ่าฮะ
อาณาตัวเดียวจบเลย
ใช่ถ้าเราจะใช้อนาปาอย่างเดียวหรือกายคตาสติอย่างเดียวก็ได้หมด
ครับ
นะ หรือถ้าเขาบอกว่าใช้อสุภะก็ไม่ได้ผิดอะไร
ครับ
แต่มันยังเป็นมรรควิธีที่ยังสร้างภพอยู่ จิตยังไปสร้างการเกิดไง
อ๋อ
มันจึงยังช้าไปแล้วก็ ที่สุดเราก็ต้องมาละเรื่องอสุภะอยู่ดีต้องละการปรุงแต่งอยู่ดี นะ
ครับอย่างนี้ขอเป็นคำถามสุดท้ายในหัวข้อนี้ครับเกี่ยวกับโมหะ โมหะเคยได้ยินว่าใช้ปัญญาคือโมหะเป็นความหลงเลยต้องใช้ปัญญา ก็เลยสอบถามว่าอันนี้ถูกต้องตรงจริงไหมแล้วปัญญาที่หมายถึงนี่คือสะสมสุตตะมากใช่ไหมครับ
โมหะยังไงนะ
โมหะคือความหลงครับคือ
ใช่ ใช่
ความคิดเพลิดเพลินหลงลงไปในสิ่งใดๆก็ตามครับแล้วสอบถามว่าเคยได้ยินจากข้างนอกว่าโมหะดับด้วยปัญญา
อ่า อ่าฮะ
อันนี้ต้องคำถามแรกว่าถูกต้องตรงจริงไหมครับ
อ๋อ โมหะคือความหลงความเข้าใจผิดว่าขันธ์ห้าเนี่ยเป็นตัวตนนะ
ครับ
ดังนั้นก็ต้องใช้ลักษณะของปัญญา คือการเห็นอริยสัจเห็นว่า ตัวตนทั้งหลายเนี่ยมีการเกิดและมีการดับ จึงจะเข้าใจความเป็นอนัตตาว่าสิ่งที่เป็นตัวตนเนี่ยมันเป็นตัวตนชั่วคราวไม่ได้มีถาวร นะ ตรงนี้คืออนัตตา จะเห็นอนัตตาได้ก็ต้องเห็นการแตกสลาย
ครับ
และสิ่งที่จะแตกสลายได้ก็คือมีการเกิดปรากฏ คือสมุทัย กับนิโรธ เมื่อเห็นสมุทัยกับเห็นนิโรธก็จะเข้าใจว่า ธรรมธาตุทั้งหลายเนี่ย เป็นอนัตตา คือเกิดแล้วก็ดับไป มีตัวตนชั่วคราว โมหะความหลงก็จะค่อยๆหายไปหายไปเรื่อยๆจางคลายไป เรียกว่าอวิชชาจางคลายไปนั่นเองนะความไม่รู้จางคลาย นะ
อ๋อ
เนี่ยเป็นอย่างนี้นะ
หมายความว่าถ้าเกิดว่าสะสมสมาธิ ก็ดีใช่ไหมครับก็จะมีปัญญามากขึ้นแล้วถ้าสะสมสุตตะล่ะครับ สะสมสุตตะให้มากจะเป็นปัญญาที่ทำให้ออกจากโมหะได้ไหมครับ
ทำสมาธิมากเนี่ยตถาคตบอกว่าจะลาดเอียงโน้มเอียงเทเอียงไปสู่นิพพาน นะ สมาธิเป็นเหตุให้เราเนี่ยเห็น การเกิดดับขึ้นมา แต่ถ้าทำสมาธิไม่เห็นการเกิดดับ นะ ก็จะไม่สามารถเข้าภูมิธรรมอริยบุคคลได้ ตถาคตบอกว่าคนบางคนเข้าสมาธิได้เนี่ย <coughs> แล้วไม่เห็นการเกิดดับ แล้วตายไปเนี่ยจะได้ไปเกิดเป็นเทวดา แต่จะไปเป็นเทวดาที่เป็นปุถุชน ซึ่งเมื่อหมดอายุขัยของเทวดาแล้วเนี่ยก็ยังไม่รอดพ้นไปได้ เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย แต่ถ้าทำสมาธิแล้วเนี่ยเห็นการเกิดดับไปด้วย ถ้าตายไปจะได้ไปเป็นเทวดาที่เป็นอริยบุคคล ซึ่งจะปรินิพพานในภพของเทวดานั้นๆเลย นะ
โอ้
ดังนั้นการเห็นการเกิดดับเป็นเรื่องที่สำคัญส่วนการสั่งสมสุตตะเป็น ธรรมที่เกื้อกูลต่อการเจริญอานาปา เวลาเราเจริญอานาปาหรือทำสมาธิเนี่ยผู้เจ้าจะตัดธรรมะที่เกื้อกูลเอาไว้ นะ การสั่งสมสุตตะเป็นหนึ่งในธรรมะ6ประการที่เกื้อกูลต่อการเจริญอานาปานสติ
ชัดเจนครับขอบคุณครับ
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
เชิญศาลาไม้ข้างบนเชิญ
สอบถาม อาจารย์สักสองเรื่องนะครับเรื่องแรกเรื่องสมาธิครับ ก็ฝึกสมาธิไปก็รู้ลมหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆ จน ลมเริ่มระงับลง ความรู้สึกทางกายมันหายไป คือเราไม่ได้ยินเสียงอะไรเราไม่รู้สึกอะไรแต่เรารู้สึกว่าเรามีจิตเราดวงหนึ่งที่ตั้งอยู่ ในขณะนี้ครับคือฟังพระอาจารย์พูดมาบอกให้เราแบบ ก็ไม่ต้องสนใจอะไรรู้ลมแต่ในขณะนั้นลมมันดับไปแล้วแล้วเราจะต้องดูอะไรต่อครับ
ตถาคตให้ดูการเกิดดับ นะ สมาธิใน7ระดับแรกเนี่ยพระองค์ให้ดูการเกิดดับของขันธ์ทั้ง5ในสมาธิ4ขั้นแรก เพราะยังมีขันธ์5ทำงานอยู่ ส่วนในสมาธิ3ขั้นต่อมาเนี่ยคืออากาสาวิญญาอากินจัญญายตนะเนี่ย รูปขันธ์ดับไปแล้วพระองค์ให้ตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้ง4ดังนั้นสมาธิเนี่ยเมื่อทำได้แล้วเนี่ย ให้เฝ้าดูดีๆพระองค์เรียกว่าให้เธอเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี เฝ้าดูจิตที่ตั้งมั่นดูซิมีอะไรเกิดดับอีกไหม ตถาคตยืนยันว่ามีการเกิดดับแน่นอนแต่เราเนี่ยไม่เห็นแค่นั้นเองนะ
และอีกอย่างนะครับคือจิตในขณะนี้ เรียกเป็นฌานที่สี่หรือเปล่าครับหรือว่า ยังไง
ก็ต้องไปดูคุณสมบัตินะขณะนั้นจิตเราเนี่ย มีอาสาสะปัสสาสะไหมล่ะลมหายใจเข้าออกเนี่ย
ไม่มีครับ
ถ้าไม่มีก็สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นจตุตฌาน นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสุขในอุเบกขาเนี่ยดับไปไหมนะผ่านฌาน1 2 3หรือยังแล้วแต่ละอันเนี่ยวิตกวิจารดับไปไหม นะปิติดับไหมสุขดับไหมนะผ่านขั้นตอนพวกนี้มาหรือยังนะ
ผ่านแล้วครับ
ถ้าผ่านแล้วก็พยากรณ์ตนเองได้นะว่าตรงนั้นเป็นจตุตฌานแล้วก็ให้เห็นการเกิดดับ
ครับ
นะถึงจะเข้าภูมิธรรมอริยบุคคล
ครับ
เฝ้าดูการเกิดการดับการเกิดการดับในฌานที่4เรื่อยๆหรือไม่ก็ดูว่าฌานที่4เนี่ย ที่สุดก็มีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา พระสารีบุตรเข้าสมาธิได้ทุกขั้น ก็ไม่ได้สนใจอะไรมองว่า สมาธิทุกขั้นเนี่ยนะสารีบุตรมีสติเข้าสมาธิมีสติออกจากสมาธิ และเห็นว่าสิ่งใดไม่เคยมีก็มีมาสิ่งใดมีมาแล้วก็ดับไป
อีกเรื่องครับพระอาจารย์เรื่องวิปัสสนานะครับ ก็ในระหว่างวันก็ตามดูการเกิดดับของจิตนะครับ จน เริ่มที่จะ ยอมรับแล้วว่าจิตไม่ใช่เรา แต่ว่าจิตก็ยังเผลอเข้าไปยึดในการเกิดดับ ในการเกิด ของจิต ก็พอเข้าไปยึดมันก็จะเกิดรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เข้าไปยึดเนี่ยมันจะทำให้เรามีความทุกข์ ถ้าเราปฏิบัติไปจนถึงที่สุดเห็นการเกิดดับของจิตเร็วขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย จะเป็นยังไงครับ
เป็นยังไงก็การเกิดจะลดลงไง ชาติเนี่ยจะสั้นลง ชาติคือการที่จิตผูกติดกับอารมณ์ เพราะอำนาจแห่งความเพลินจะลดลง ซึ่งโยมต้องทำให้ลดลงได้ดุจกระพริบตา พระองค์จึงชมว่าเรามีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ นะเพราะนั้นเอาให้ได้กระพริบตาก่อน นะหลุดไปปุ๊บกระพริบตาเดียวกลับมาหลุดปุ๊บกระพริบตาเดียวกลับมานี่ใช้ได้เลย นะ